สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์อีกเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เจ็ดแล้วเนาะ เป็นคลิปที่เจ็ดแล้ว ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่หกที่เป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ เรื่องการแยกตัวประกอบก็ค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่การหาก็ยังคงคล้ายๆเดิมนะคะ มาดูกันเลย อ่ะ เฉลย ตัวนี้จะเป็นตัวเฉลยที่เป็นแบบฝึกหัดของคลิปที่หกนะคะ ที่คุณครูได้ฝากการบ้านไว้ในหน้า สี่สิบเก้า กับหน้า ห้าสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ หน้า สี่สิบเก้า กับหน้า ห้าสิบเอ็ด คือตัวนี้ ได้เหมือนกันไหม สี่สิบห้า ได้อยู่เนาะ ห้าสิบสอง มีตัวไหนที่นักเรียนตอบไม่เหมือนไหม สามสิบ ดู สามสิบ ครูจะขอเฉลย สามสิบ ให้ดู สามสิบ นักเรียนอาจจะไม่ได้ใช้ สามคูณสิบ ก็ได้ นักเรียนอาจจะใช้ สาม ก็คือ ห้าคูณหก ก็ได้ ใช่ไหมคะ ห้า หก สามสิบ ได้เหมือนกันนะ ห้า เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เหลือ หก อุ้ย ขอโทษค่ะ เหลือ หก อ่ะ มาดูตัวนี้ เหลือ หก แยก หก เลย หก ก็จะเป็น สอง คูณกับ สาม ถูกต้องไหมคะสองก็เป็นแล้ว สาม ก็เป็นแล้ว ห้า ก็เป็นแล้ว ได้เหมือนกันหมดเลย แยก ห้า มาแบบนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ เป็นช่องสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม นี่แบบนี้ สุดท้ายแล้วก็จะมี ห้า มี สอง มี สาม เหมือนกันเลย เห็นไหมคะ เราจะตอบ ห้า คูณ สอง คูณ สาม แบบนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะ โอ้ยเฉลยคุณครูมาแบบนี้ของหนูผิดแน่เลย ไม่ใช่ นะคะ อ่า มาดูต่อ ข้อไหนอีก นี่ แปดสิบสี่ คุณครูเฉลยไปแล้ว เห็นไหม ได้เหมือนกันปะคะ อืม สามสิบสอง เหมือนกัน สามสิบสอง ก็ยังมีตัวอื่นคูณนะ สองคูณเท่าไหร่ สองคูณสิบหกป่ะ เออ ก็ยังได้เหมือนกันนะคะ อ่า หน้าถัดไปบ้าง หน้านี้ ให้นักเรียนทำเอง เมื่อกี้มีช่องให้ แต่หน้านี้ไม่มีช่องให้นักเรียนเขียนเองก็เหมือนกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ สามสิบ จะเขียนแบบที่ครูเขียนก็ได้นะคะ เหมือนกันไหม โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเยอะหน่อยเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะดูเยอะๆหน่อยโอเคไหมคะ อ่าแล้วเรามาดูเรื่องยังอยู่ที่เรื่องเดิมแยกตัวประกอบ ต่อเนื่องจากคลิปที่หกนะคะการแยกตัวประกอบ ทีนี้ คลิปที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับการอ่าเป็นแผนภาพโยงแขนโยงแขนโยงแขนออก แล้ววันนี้เรามาดูว่าการแยกตัวประกอบยังมีวิธีอื่น เราไม่ต้องแยกเราเขียนเครื่องหมายคูณเชื่อมด้วยการแยกตัวตัวประกอบเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรนะเชื่อมด้วยเครื่องหมาย คูณ แยกไปเรื่อยๆจนกว่าตัวคูณเหล่านั้นจะเป็นจำนวนเฉพาะถ้าดูในหน้าของอ่าห้าสิบสองของเรา ในหน้าห้าสิบสองของเราเห็นไหมคะ เห็นไหม จะมีที่เป็นตัวอย่างข้อที่หก ข้อที่หกเขาบอกว่าให้แสดงการแยกตัวประกอบของจำนวนที่กำหนดให้เขากำหนดเจ็ดสิบสองมานะคะเขากำหนดเจ็ดสิบสองมาถ้าคุณครูจะเลือกตัวอื่นเอาเป็นโจทย์เดิมของเราบ้างเอาเป็นโจทย์เดิมของเราโจทย์อืม ตัวไหนดี เก้าสิบไหม มาดูเก้าสิบ เก้าสิบอะไรคูณกันได้เก้าสิบบ้าง อะไรคูณกันได้เก้าสิบบ้างมี เก้าคูณสิบใช่ไหมคะเก้าคูณสิบ ห้าก็ได้นะห้าคูณอะไรได้เก้าสิบก็มีนะ พอลงท้ายด้วยเลขศูนย์ยังไงห้าต้องมีแน่นอน ใช่ไหมคะแต่อันนี้เราง่ายๆเลยเราเจอง่ายๆเลยก็คือเก้าคูณสิบได้เก้าสิบแบบนี้เขียนเท่ากับต่อเรื่อยๆเลยเช็คทีละตัวเก้าเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังสิบเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ถ้ายัง แยกต่อเช่นเก้าอะไรคูณกันเราได้เก้าบ้าง แน่นอนต้องเป็นสามคูณกับสามโอเคเราจัดการเก้าเสร็จแล้วไม่ใช่จบแค่นี้นะ สิบล่ะเรายังไม่ได้แยกสิบเลย ก็ยังเชื่อมด้วยเครื่องหมายคูณต่อไปเรื่อยๆอะไรคูณกันแล้วได้สิบบ้าง แน่นอนจะต้องเป็นสองคูณกับห้าแล้วเรามาเช็คสามเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังสองเป็นหรือยังห้าเป็นหรือยัง เป็นหมดแล้วทุกตัว เป็นหมดแล้วทุกตัวนั่นแหละ คือคำตอบก็แสดงว่า แสดงว่าเก้าสิบ เท่ากับ อ่ะเรียงให้สวยหน่อยตัวน้อยขึ้นก่อนสองคูณสามคูณสามคูณห้าแบบนี้เป็นต้น นะคะแบบนี้เป็นต้นอันนี้คือการหาแยกตัวการแยกตัวประกอบโดยการเชื่อมด้วยเครื่องหมาย คูณนะคะ ดูอีกสักข้อไหมดูอีกสักโจทย์ โจทย์ไหนดี เอาโจทย์ของเราเลยแล้วกัน ห้าสิบหก อะไรคูณกันได้ห้าสิบหกบ้าง สองก็ได้นะมีอะไรคูณกันได้ห้าสิบหกคูณแยกไปตรงนี้นะ สองคูณ เท่าไหร่ ยี่สิบสาม ใช่ปะ ไม่ใช่แน่เลยสองคูณเท่าไหร่เอ่ยอ้าวยังลบคูณหาย สองคูณสองคูณ สองคูณเท่าไหร่คะ สองคูณยี่สิบแปด สองคูณยี่สิบแปดใช่ไหม ไม่ชัวร์ ก็ตั้งยี่สิบแปดแล้วคูณด้วยสอง แปด สอง สอง แปด สิบหก ทด หนึ่ง สอง สอง เป็นสี่ เป็นห้านี่ไง ใช่ปะ ก็ได้เหมือนกันนะ แต่มันก็จะเยอะไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีก มีสี่อีกไหม อยากรู้ว่า สี่ได้ไหมก็ตั้งเลยเหมือนเดิม ห้าสิบหกหารด้วยสี่ก็ได้ คูณกับหารมาคู่กัน ลองหารดู เราอยากรู้ว่าสี่มันหารคู่อะไรได้ห้าสิบหกมีไหม เราก็ตั้งหารเลย สี่ หนึ่งเป็น สี่ มองเห็นไหมคะ เดี๋ยวครูขอย้ายตัวครูก่อน มาฝั่งนี้นิดนึง อึ๊บ ต่อ สี่ หนึ่งเป็น สี่ ลบกันเหลือหนึ่งดึงหก สี่ สี่ สิบหก อ้าว ลงตัว สี่ คู่กับสิบสี่ก็ได้ สี่ คู่กับสิบสี่ก็ได้เช่นกัน มีอะไรได้อีก มีอะไรได้อีก เจ็ด แปด ห้าสิบหก ก็ได้ เห็นไหมคะ จะเลือกเอาคู่ไหนก็ได้ ครูบอกว่าพยายามเลือกคู่ที่มันตัวเลขใกล้ๆกัน จะหาได้ง่ายไม่ต้องหาเยอะ ดังนั้นครูขอเลือกเป็น เจ็ดคูณกับแปดละกัน เจ็ดคูณกับแปด เขียนต่อ เช็คเหมือนเดิม เจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง แปดเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังนะคะ ถ้าเจ็ดเป็นแล้วเขียนเจ็ดไว้ เชื่อมด้วยเครื่องหมายคูณ แปดเป็นเลขคู่ยังไม่ใช่แน่นอน เพราะเลขคู่มีเพียงเลขสองเลขเดียวที่เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นแยกต่อ แปดมีอะไรคูณกันได้แปดก็สองคูณกับสี่ เช็คต่อ เจ็ดเป็นหรือยัง สองเป็นหรือยัง สี่เป็นหรือยัง เหลือเลขสี่ถูกต้องไหมที่ยังไม่เป็น แยกต่อเท่ากับตัวไหนเป็นแล้วเขียนมาห้ามทิ้ง ตัวไหนเป็นแล้วเขียนมาห้ามทิ้ง เหลือสี่ สี่ก็คือสองคูณกับ สอง ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ เป็นหมดแล้ว ก็ตอบเลย แสดงว่า ห้าสิบหก เท่ากับ เรียงตัวน้อยมาหน่อย สองคูณสอง สอง มีสามตัวเขียนมาให้ครบแล้วก็คูณด้วย เจ็ด แค่นี้ นี่คือการแยกตัวประกอบโดยเชื่อมด้วยเครื่องหมาย คูณ นะคะ แต่คำตอบอะคำตอบจะต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายคูณแบบนี้อยู่แล้ว แต่วิธีการหา แต่วิธีการหามันมีหลายแบบ อย่างคลิปที่หกเราใช้วิธีการสร้างแผนภาพ โยงแขน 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 แต่พออันนี้ครูเขียนเท่ากับเลย แล้วเชื่อมด้วยคูณ มีอะไรที่คูณกันได้บ้าง คูณ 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 และยังมีอีก ตัวหนึ่ง ถ้าดูในหนังสือนักเรียนจะอยู่ในหน้า ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ตัวนี้เห็นไหมคะ การแยกตัวประกอบโดยวิธีการหาร ใช่ไหมคะ โดยวิธีการหาร อ่ะ มาดูวิธีการหารของเราบ้าง ครูขอเพิ่มหน้าหน่อย อ่ะ วิธีการ หารแป๊บนึงนะคะ เอาใหม่นะคะ วิธีการหาร โอเค มาดูวิธีการหารของเราบ้าง โดยใช้วิธีการหาร ครูยังขอใช้ โจทย์เดิมดีไหม ลองห้าสิบหกก่อนไหม ห้าสิบหก ครูขอใช้ห้าสิบหกหารคือหารสั้น คือการหารสั้นนะคะป ห้าเราเรียนมาแล้ว ครูยังใช้ห้าสิบหกเหมือนเดิมจากโจทย์เดิม ห้าสิบหกเหมือนเดิม นะคะ ใช้ห้าสิบหกเหมือนเดิม ใช้วิธีการ หาร ตั้งหารสั้นแบบนี้ นะตั้งหารสั้นแบบนี้ เอาเลยหาร ตัวที่นำมาหารแนะนำให้เป็นจำนวนเฉพาะเลย ให้เป็นจำนวนเฉพาะเลยในครั้งเดียวนะคะ ตัวที่นำมาหารเป็นจำนวนเฉพาะเลย ห้าสิบหกมันเป็นเลขคู่ถูกต้องไหม นึกถึงแม่ สองก่อนเลย ให้นึกถึงแม่สองก่อนเลย อ่ะลองหาไปพร้อมๆครูซิก่อนที่ครูจะเฉลย นะคะ ได้ไหม อ่ะต่อเลย การหารหารจากหลักที่มากไปหาหลักที่น้อย ก็คือหลักที่มากสุดในตัวนี้ก็คือเลขห้าก็ห้าอยู่ในหลักสิบถูกต้องไหมคะ สอง คูณอะไรแล้วได้ห้าบ้าง สองคูณอะไรได้ห้าบ้าง สองคูณสองเป็นสี่ถึงห้ายังมีเศษไหมมีเศษหนึ่ง เศษหนึ่งตัวนั้นใส่ไว้ข้างหน้าเลขหก แบบนี้หรือจะใส่ข้างบนเลขหกก็ได้นะแล้วแต่ตัดเลขห้าไปก่อนก็ได้เพราะเลขห้าเราหายไปแล้ว จากหกเฉยๆจะกลายเป็นสิบหก สองเท่าไหร่ได้สิบหก สอง แปด สิบหกโอเคนี่คือหารลงตัว ยี่สิบแปดยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะหารต่อ ยี่สิบแปดเป็นเลข คู่เหมือนเดิมใช้แม่สองเลยนึกอะไรไม่ออกใช้แม่สองเลขคู่แม่สองหารลงตัวแน่นอน หารต่อสองเท่าไหร่ได้สอง สอง หนึ่งเป็นสองลงตัวไม่มีเศษไม่ต้องเขียน สองเท่าไหร่ได้แปด สอง สี่เป็นแปดแน่นอนได้ โอเคไหมลงตัวสิบสี่ก็ยังไม่ใช่เพราะสิบสี่เป็นเลขคู่หารต่อ นึกถึงแม่สองอีก สองเท่าไหร่ได้หนึ่งมีไหม ไม่มี ใช่ไหมคะสองเท่าไหร่ได้หนึ่งไม่มีกันเลขศูนย์ไว้ก่อนก็ได้ถ้ากลัวงงนะคะไม่มี แล้วถ้าสี่สองเท่าไหร่สิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ เจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังเลขศูนย์ข้างหน้าจะไม่เกี่ยวนะแค่เขียนกันไว้เฉยๆใครจะไม่เขียนก็ได้ นะคะ เจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เจ็ดเป็นแล้วดังนั้นเมื่อเจ็ดเป็นแล้วจบแค่นั้น จบแค่นั้นแล้วเราก็มาเขียนตอบได้เลยว่า ห้าสิบหกมีค่าเท่ากับ เอาตัวที่เราตั้งหารตรงนี้ทั้งหมดกับตัวเศษตรงนี้เอามาเติมทั้งหมดก็คือสองคูณสองคูณสองแล้วก็คูณด้วยเจ็ด ตอบเหมือนกันไหม ตอบเหมือนกัน นะคะตอบเหมือนกัน โอเคไหมคะ อ่ะ อีกสักข้อ ข้อไหนดี ข้อหนึ่งของเราเลย หนึ่งร้อยห้าสิบหก อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ข้อที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ลงท้ายด้วยเลขคู่แม่สองเลย แม่สอง สองเท่าไหร่ได้หนึ่งไม่มีเขียนกันไว้ หรือจะไม่เขียนก็ได้นะ หรือจะไม่เขียนก็ได้ เราจะลบออกก็ได้ อ่ะ เขียนมา ก็จะเป็นสองเท่าไหร่ได้เป็นสิบห้า สอง เจ็ด สิบสี่ เศษหนึ่ง แบบนี้ ใช่ไหมคะ สอง เจ็ด สิบสี่ เศษหนึ่ง สอง แปด สิบ หก แบบนี้ หารต่อลงท้ายด้วยเลขคู่ ท้ายแม่ สอง เหมือนเดิม สอง สาม เป็นหก เศษหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด ใช่ปะคะ อืม สามสิบเก้า เป็นเลขคี่ เลขสองหารไม่ได้แน่นอน เลขคู่หารเลขคี่ไม่ลงตัว เป็นแม่ สาม สาม หนึ่ง เป็นสาม สาม สาม เป็นเก้า สิบสาม มีอะไรหารต่อได้อีก ไม่ได้แล้ว เพราะ สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะเหมือนที่เราหามาในในเรื่องของจำนวนเฉพาะ สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้วจบอยู่แค่นั้นค่ะ จบอยู่แค่นั้น แล้วเราก็นำมาตอบได้เลย เอาโจทย์มา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็เท่ากับอะไรคูณกันได้บ้าง สอง คูณ สอง คูณ สาม และอย่าลืมคูณ สิบสาม นี่คือคำตอบนะคะ นี่คือคำตอบของการแยกตัวประกอบโดยวิธีการหาร โอเคไหมแล้วเรามาดูงานของเราบ้าง ตัวนี้ตัวนี้การบ้านของเรา อ๋อ เนี่ยเนี่ยลืมบอก เรายังมีการบ้านนะคะ เรายังมีการบ้านแป๊บหนึ่งขอโทษค่ะ การบ้านของเราจะอยู่ในหน้าที่ อ่า ขอขยายหน้าจอแป๊บหนึ่งนะ การบ้าน การบ้าน การบ้านอยู่นี่ การบ้านของเราอยู่ในหน้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบห้า วันนี้จะเยอะหน่อยเนาะทำเยอะๆเรื่องนี้มันค่อนข้างยาก เดี๋ยวครูจะมีการสอบเก็บคะแนนด้วยนะคะ หน้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ และหน้า ห้าสิบห้า ลองทำดูนะคะ สำหรับคลิปที่ เจ็ด คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อ้อ อย่าลืมนะคะ เข้าไปเช็คชื่อ เข้าไปเช็คชื่อในช่องอ่าแสดงความคิดเห็นในช่อง YouTube เหมือนเดิมนะคะ โอเค คุณครูขอฝากคลิปที่ เจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ